หลังคลอดต้องให้นมลูก แต่ถ้าเจ็บเต้านมแบบนี้จะทำยังไง มาดูสาเหตุของอาการเจ็บเต้านมและวิธีแก้กันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้องคลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนนะคะ อีกหนึ่งสิ่งหลังคลอดที่แม่แม่มักจะเจอ คืออาการเจ็บเต้านมค่ะ ซึ่งหลังคลอดเป็นช่วงที่ต้องให้นมลูก เพราะทารกกินนมได้อย่างเดียว แต่คุณแม่ดันมาเจ็บนมซะแบบนี้ สาเหตุของอาการเจ็บเต้านมเกิดจากอะไรได้บ้าง มาดูกันเลยค่ะ 1. การคัดเต้านม มักจะเป็นอาการปวดช่วงหลังคลอดค่ะ ซึ่งคุณแม่บางคนอาจมีอาการไข้ต่ำตามมาด้วย ซึ่งการนำของเย็นมาประคบเต้านม จะช่วยให้ลดอาการปวดลงได้ ช่วยให้คุณแม่ให้นมลูกได้สบายมากขึ้นค่ะ 2. ท่อน้ำนมอุดตัน สำหรับสาเหตุนี้เกิดจากการที่คุณแม่ใส่เสื้อในรัดหน้าอกมากจนเกินไปค่ะ จนทำให้ขัดขวางการไหลของท่อน้ำนม และอุดตันเป็นก้อนได้ ให้คุณแม่ประคบร้อนและนวดบริเวณที่เป็นก้อน จะช่วยบรรเทาอาการนี้ลงได้ค่ะ 3. เต้านมอักเสบ ลักษณะเต้านมอักเสบจะมีอาการบวมแดงค่ะ สามารถคลำได้เป็นก้อนในบางจุด เมื่อคุณแม่กดแล้วจะรู้สึกเจ็บ สาเหตุหลักมักจะเกิดจากการที่ติดเชื้อผ่านผิวหนังค่ะ ซึ่งสามารถรักษาได้ด้วยยาปฏิชีวนะค่ะ 4. ฝีที่เต้านม อาการใกล้เคียงกับเต้านมอักเสบค่ะ โดยจะสามารถคลำหาก้อนได้ ซึ่งผิวหนังบริเวณนั้นจะเป็นสีม่วง หากมีอาการรุนแรง จำเป็นต้องเจาะหัวฝีเพื่อระบายหนองออก ควบคู่กับการทานยาค่ะ 5. หัวนมแตก อาการนี้เป็นอาการปกติที่มักจะพบหลังคลอด 2-3 วันค่ะ เพราะหัวนมเป็นจุดที่อ่อนไหว จึงแตก บวม และมีเลือดออกได้ ให้คุณแม่ใช้ครีมทาหัวนม เพื่อบำรุงให้ผิวบริเวณนั้นชุ่มชื้นตลอด หลีกเลี่ยงการใช้สบู่และสารเคมีรุนแรง ที่อาจทำให้ผิวแห้งนะคะ 6. ให้นมลูกผิดท่า เมื่อคุณแม่ให้นมลูกผิดท่า ทำให้ลูกไม่สามารถดูดนมได้หมดเต้า น้ำนมที่ค้างจะมีผลต่อการจำกัดน้ำนมในครั้งถัดๆไปค่ะ ซึ่งจะเกิดปัญหาอื่นๆตามมา เช่น ท่อน้ำนมอุดตัน เต้านมอักเสบค่ะ หากพบอาการเจ็บเต้านมและมีอาการบวม กดแล้วคลำพบก้อน ให้รีบพบแพทย์ทันที อย่าเพิ่งรักษาด้วยตัวเองนะคะ พบแพทย์ให้ไวที่สุดเพื่อรับการรักษาแล้วกลับมาให้นมลูกได้ตามปกติค่ะ น้ำนมแม่ทุกหยดคือความรักของแม่ที่มอบให้ลูก
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย